สวัสดีค่ะ ร้านอรุ่งเรืองพาณิชย์นะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวจะพาลูกค้ามาดูกับท่อดูดข้าวนะคะ ตัวนี้การทำงานมันก็คือทางด้านนี้นะคะ ทางด้านท่อนี้ เราจะเสียบไว้กับข้าวนะคะ แล้วมันจะดูดเข้าไป ตามสายนี้เลยนะคะ สายตัวนี้ก็ยาวอยู่ที่ สามจุดเจ็ด เมตรนะคะ แล้วก็จะมาออกทางท่อนี้นะคะ ตัวด้านในนะคะ ด้านนี้มันจะมีตัวเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ข้าวเต็มนะคะ ถ้าสมมุติว่าข้าวเต็ม ทางท่อนี้นะคะ จนไปโดนเซ็นเซอร์ปุ๊บมันก็จะหยุดการทำงานนะคะ ถ้าสมมุติเราจะปล่อยข้าวออกแล้วก็ กดตัวนี้นะคะ เพื่อเคลียร์ข้าวออก โอเค เดี๋ยวลองเปิดเครื่องให้ดูค่ะว่าเป็นยังไง นะคะ มันก็จะเริ่ม เหมือนดูดข้าวขึ้นไปนะคะ ตอนนี้เราลองเครื่องเฉยๆไม่ได้มีข้าวนะคะ แล้วก็จะไปออกทางปลายท่อ การทำงานไม่ได้ซับซ้อนนะคะ ออกทางปลายท่อนี้ โอเค ปิดเครื่องได้เลย ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ก็สอบถามเรามานะคะ ที่เพจร้านเรานะคะ เก่าญี่ปุ่นอรุ่งเรืองพาณิชย์นะคะ หรือว่าถ้าชอบคลิป แล้วก็อยากดูสินค้าต่างๆทางร้านก็ช่วยกดติดตามไว้ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ